ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ใน Garena Free Fire นะครับ นี่เราก็จะมารีวิวกันเลยนะท่านผู้ชม กิจกรรมใหม่ก็จะมีชุดใหม่กันเยอะนะ เห็นทุกคนก็จะซื้อชุดเสื้อผ้าใหม่ของ skin ตัวผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับ นี่มันก็กำลังดู เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะ ตอนนี้ฝนมันก็ตกนะครับ ผมก็เลยเสียงไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับ เราจะให้ดูกันเลยนะ <laughs> ผมใช้ชุดใหม่นะครับ นี่ครับกิจกรรมใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะลักษณะของชุดมัน เราจะมาดูกันเลยนะ ลักษณะของชุดก็จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม มันจะเป็นแบบสาวอะไรเงี้ยคาเต้ไหมวะไม่รู้นะ ชุดใหม่ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นเหมือนคาราเต้นินจาพวกนี้เป็นนินจาใช่ไหมเออใช่นินจานินจา นินจานะครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยก็คือครูนะครับ สาวน้อย นักอะไรเขาเรียกสาวน้อยนักสืบนะครับ สวยมากนะ skin นี้ก็ใช้ดี ใช้ดีด้วยเหมือนกันนะครับและตู้อีวอลเนี่ยผมก็เติมไปแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะ ผมน่ะมีเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูเลยนะ นี่ ผมมีอันนี้อยู่ประมาณ7อัน แต่ผมเนี่ยถ้าผมดวงดีแล้วก็ถ้าผมสุ่มได้อันนี้1อันแล้วก็ด้านล่างนะครับ ผมก็สามารถแลกเสื้อตัวนี้ไปได้อย่างที่ผมต้องการเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมจะชอบสีแดงมากกว่าสีแดงโคตรสวยเลย แล้วก็กดออกกัน skin ปืนใหม่ก็ยังไม่เข้ามาครับ แต่ไม่กิจกรรมเนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แต่เสื้อผ้านี่ก็กลับมาด้วยนะครับ มีกระทะลาวากลับมาอีกด้วยนะ กับอันนี้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเลยนะ มันจะเป็นกิจกรรมใหม่ใน Garena Free Fire นะ มันจะเป็นชุด ถ้าทุกคนสมมติว่าทุกคนอยากได้เจ้านี่ใช่ไหม ทุกคนก็กดซื้อ199เพชรนะครับ เพชรของผมไม่พอนะ และคุณก็จะสามารถ ซื้อเสร็จแล้ว แล้วคุณก็จะติ๊งดิ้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 งซื้อมา2ชิ้น ซื้อ1ชิ้นใช่ไหม แล้วคุณก็กดเลย มันก็จะตามแบบนี้ และคุณก็จะได้ว่าคุณจะได้อะไรอะไรอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ตัวละครใหม่ชุดอะไรก็ถาวรหมดนะครับ ตัวละครวัวนะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะ มันก็เป็นตัวละครที่เทพเหมือนกัน ก็ตอนนี้ราคาของมันก็ประมาณ999เพชรนะครับ ก็เหมือนกับไอเนี่ยอันนี้ก็999เพชร อันนี้ก็1,999เพชรนะครับ ส่วนมากชุดที่ส่วนมากที่เป็นตัวละครถูกๆ ราคามันจะโคตรแพงนะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็ผมก็ซื้อขวดน้ำนี่เลยนะครับผมก็สุ่มไม่ได้สักทีนะครับ จะกำมือครับท่านผู้ชมผมก็ใช้ตัวละใช้เอวานะครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดสีดำหน้าดำเปี้ยหมดเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพวกเราผมก็ขอจบวีตอนนี้นะครับเพื่อที่จะมารีวิวยังไม่จบก่อนนะทุกคนอย่าลืม นี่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  ไออันเนี้ย ผมอะพรุ่งนี้ผมก็จะเติมนะครับประมาณ999เพชรผมก็จะเติมประมาณ300นะผมก็สามารถซื้ออะไรก็ได้ผมจะได้ท่านั่งเนี่ยนี่นี่นี่ ไอ้ท่านั่งที่อยู่กับข้างปืน AK อะครับ เนี่ยผมชอบมากนะครับท่านผู้ชมถ้าผมสุ่มได้ถือว่าดีนะ ดีโคตรๆเลยนะ แล้วเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม แล้วบ๊ายบายครับค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนอีกนะครับบ๊ายบาย